ท่านผู้ชมครับ Toyota Rocco คันที่สอง Rocco ปี สองพันยี่สิบ คันที่สอง เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันครับ สำหรับการติดตั้งไอ้เจ้า Hi-Winch Fast เจ็ด นะครับ มอเตอร์ใหญ่เร็วแรงใช้สนุกนะครับ เบรกสุดยอดเอาอยู่แน่นอนครับ ชันแค่ไหนก็เบรกอยู่ครับ แล้วก็แอร์ล็อกหน้าสำหรับเจ้า Rocco คันนี้ครับ งานสวยๆ เนียนๆแบบนี้เนี่ยนะครับ มอเตอร์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ติดตั้งนานไหมครับคำถามนะครับ แน่นอนครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ด้วย winch ที่มีความเร็วสูงๆเนี่ยนะครับ บวกกับ มอเตอร์มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษแบบนี้เนี่ยนะครับ มันเหนือ winch ปกติที่เป็นแบบมอเตอร์เล็กๆนะครับ ย่อมจะต้องใช้เวลามากกว่าปกติเลยทีเดียวครับ แล้วมีความจำเป็นไหมครับที่จะต้องใช้มอเตอร์ใหญ่ขนาดนั้น แน่นอนครับท่านผู้ชมครับจำเป็นมากเลยครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเป็น winch ที่ เร็วๆนะครับ แต่ กลับใช้ที่มอเตอร์เล็กก็จะได้แต่เร็วแต่ไม่มีแรงครับ จากคันที่แล้วครับ ก็แทบจะไม่ต่างกับคันที่แล้วสีดำคันนี้ออกจะสีเขียว เขียวขี้ม้าหรือเขียวอะไรไม่รู้ดูไม่ออกก็สวยไปอีกแบบนึงนะครับ แต่วันนี้ เราจะทดสอบให้มากกว่าเดิมจากมากกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย เรา ทดโชว์แต่ winch แต่เจ้าแอร์ล็อกหน้าไอ Rocco คันนี้ เรายังไม่ได้ทดสอบให้ดูว่ามันก่อนยิงหลังยิงเนี่ยมันต่างกันยังไง แต่ก่อนอื่นเรามาดูไอ้เจ้าตัว winch ก่อนคร่าวๆครับคงจะไม่เยอะครับ นี่ขนาดเรามีทำคันที่สองแล้วเนี่ยนะครับ ก็เมื่อวานนี้ก็เริ่มประมาณสักเก้าโมงนี่ก็อยู่ประมาณสักสามโมงสี่โมง ก็ยังช้าเหมือนเดิมครับ เพราะว่างานของอาจารย์ Rocco คันนี้ต้องละเอียดครับ เพราะว่ามันเป็นรถป้ายแดงแน่นอนครับ คนที่มีรถป้ายแดงเนี่ยนะครับ ร้อยทั้งร้อย จะเป็นห่วงรถมาก เพราะฉะนั้น Rocco คันนี้เราจึงต้องออกแบบพิเศษตรงนี้ว่า เรียกว่าไม่มีรอยเจาะเลยนะ เรียกว่ารถที่ช้ำน้อยมากในบรรดารถที่เราติดตั้ง winch ไป ที่ท่านผู้ชมเคยเห็นผ่านๆตามนะครับทำไมผมพูดอย่างนั้นครับ นี่ครับตัวโยกเกียร์อ่ากล้องมาใกล้ฮะเนี่ย นี่คือตัวโยกเกียร์ ของเกียร์ winch นะครับ ไม่ต้องเจาะมาแล้ว เราทำด้ามต่อมาให้เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็อ่าตรงนี้ปลั๊กรีโมท ปลั๊กรีโมทอยู่นี่นะครับ นะเราก็จะเสียบกันจากตรงนี้เลยครับอ่าทีนี้มาเดี๋ยวมาดูเกียร์ฟรีก่อน ว่ามันเบาขนาดไหนครับ ดึงทางนี้ นี่คือฟรีแล้วครับ อ่ะฟรีอ่ะช่วยดึง มันก็ไม่หนักนะ เนี่ยฮะมันก็สบายสบาย เนี่ยฮะ ก็โอเคครับ อ่ะทีนี้ล็อก ล็อกก็ดันเข้าไปให้สุดนะครับ เฉียงๆนิดนิดหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเป็นการขวาดไปทางแนวสามร้อยหกสิบองศานะครับ นะให้สุด ให้สังเกตว่าตรงนี้เสมอขอบนี่ก็แปลว่าล็อกแล้วอ่ะดูที่ว่าล็อกจริงไหม เนี่ยฮะล็อกเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วอย่างนี้เกียร์ล็อกแล้วอ่ะทีนี้มากดรีโมทครับสักครู่ครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชมผมจะลองด้วย รีโมทสายนะครับเพิ่มเติมนิดนึงจากคลิปที่แล้วเกี่ยวกับ Rocco นะครับ จะต้องเอ่อตัวนี้เราไม่สามารถจะผูกรีโมทได้นะครับเพราะฉะนั้นกล้องตามมา แนะนำให้ถ้าเกิดสมมติว่าฝั่งรถเอาให้ถูกทางคนกดถ้ากรณีคนกดก็คือคนขับนะครับ อย่าปล่อยสายรีโมทอย่างนี้นะครับเนี่ยปล่อยพลาดแล้วก็มาอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเย่ออ่าก็กล้องเดินตามมาหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเราเย่อปลั๊กขัดในนะครับเดี๋ยวปลั๊กขัดในแล้วก็ถ้าสายไฟหล่นลงมาอ่ะเนี่ยถ้าหล่นไปตรงเนี้ย โดนกันหลายรายแล้วอย่าให้สายไฟเนี่ยหล่นมาโดนล้อได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคล้อง คล้องที่ ที่ปัดน้ำฝนนะครับเราก็ค่อยมาพันที่กระจกนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวเรา สายไฟหล่นสายไฟขัดในยุ่งเลยครับอ่ะทีนี้ไปดูการกดดีวินครับ อ่ะกดออกก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวกล้องมาใกล้ๆจะได้เห็นความเร็วด้วย นะอ่ะกดออกนะครับ เข้า กล้องมันอาจจะจับไอ้เจ้า สายเชือกเนี่ยไม่ทัน นะมันแลดูเหมือนมันหลอกตาจริงๆแล้วเร็วครับตัวนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าเมตรต่อนาที แล้วก็เจ้าสามสิบห้าเมตรต่อนาทีที่ไม่มีโหลดนะครับแต่แรงดึงที่มีโหลดหนักๆเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเจ้า Fast เจ็ดเนี่ยใช้มอเตอร์ใหญ่มากเรียกว่าเอ่อมอเตอร์เดียวยาวเลยครับนะเพราะฉะนั้น winch ที่เร็วๆนะครับถ้าใช้มอเตอร์เล็กๆไม่มีแรงครับนะยกตัวอย่างเช่นเราใช้มอเตอร์ในท้องตลาดมาใส่เจ้า Fast เจ็ดเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย จากเก้าพันห้าร้อยปอนด์นะสเปคมันจะต้องได้สี่ตันกว่านะฮะอาจจะเหลือแค่สองตันเองถ้ากรณีเป็นมอเตอร์ม้าไม่แท้นะครับตัวนี้ม้าแท้นะครับเจ็ดแรงม้าแท้ครับ มาลุย ปั้ม air locker หน้า Rocco กันต่อครับ และนี่คือประเด็นหลักๆนะครับที่ air lock ที่ว่ารั่วกันง่ายๆนะครับ ก็แต่ถ้าหากว่าติดตั้งจากทางเรานะครับ มีประกันไม่รั่วนะครับอย่างน้อยนี่หกเดือนแล้วก็มีประกันอะไหล่จริงๆเนี่ยนะครับ หนึ่งปีเต็มเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหลักประกันว่าค่าใช้จ่ายในการติดตั้ง air lock ทุกชนิดนะครับค่าใช้จ่ายจะไม่ไหลแบบไม่มีหยุดไปเรื่อยๆนะครับคุมงบอยู่แน่นอนครับ โอเคมาดูสวิตช์นะครับก่อนที่จะเราจะทดสอบนะครับ อ่า สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ปั๊มลมนะครับ นะตอนนี้ปั๊มลมมันเต็มอยู่ก็ไม่มีเสียงทำงานนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ยิงแอร์ได้ยินเสียงปื๊ดแล้วนะครับ ปิดก็ปิดปั๊มลมตัวเดียวก็รู้เรื่องกันแล้วครับ นะ หรือจะปิด สวิตช์ air lock ก่อนก็ได้นะครับแล้วค่อยตาม ด้วยปั๊มลมที่สำคัญก็คือหลังจากใช้ผ่านอุปสรรคแล้วอย่าลืมปลดนะครับ ลืมไม่ได้นะครับอันนี้สำคัญมากเลยครับ ท่านผู้ชมครับมาทดสอบแบบ กรณี ไม่ได้ยิง air lock นะครับข้างหน้าตัวนี้เราไม่ยิงอยู่จะสังเกตว่าซ้ายหมุนทางหนึ่งล้อซ้ายหมุนทางล้อขวาหมุนทางหนึ่ง อ่ะอ้าวล็อก ปึ๊บ มันจะต้องติดหรือมันก็ต้องหมุนไปทางเดียวกันนะครับ อ่ะฟรีอีกทีนึง อ่าเนี่ยแหละครับ ไม่จับแล้วนะครับ อ่าหยุดก่อน ล็อก อ่าเสียงกึกน่าเข้าแล้วเรียบร้อยครับ ผ่าน